สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องช่องเจนนี่กุลธิดา
หากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
Official นะคะ
กินก๋วยเตี๋ยว
นอนลง
สบายดี
ช่องข่อยมันมีคนเบิ่งเพราะว่าข่อยทายเจ้า
ไอ้ผู้อื่นคนมาเบิ่งติ
บอสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ใช่ไอ้น้องเนี่ยเพราะน้องไม่ผู้ติดตามในขนาด
ช่องจินนี่กุลธิดาโอลิเวอร์ Official
โอเค
น้องเจนนี่กำลังจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะชื่อชื่อช่องอะไรลูก
เจน
ช่อง
ฝากช่อง
นี่
เจนนี่กุลธิดา
ด้วย
เดี๋ยวพูดเองไม่ต้อง
Official
เจนนี่กุลธิดาโอลิเวอร์ Official
มีโอลิเวอร์ด้วยภาษาไทยหรือเปล่า
ภาษาไทย
พี่น้องคะ
ออ่างสระอู
ไม่มีโอลิเวอร์
ตัวดีสระอี
อะไรโอลิเวอร์แปลว่าอะไรเพ
นามสกุลหนูค่ะ
นามสกุล
นามสกุลหนูโอลิโวค่ะเป็นโอลิเวอร์
โอลิเวอร์ เจนนี่กุลธิดาโอลิเวอร์ Official
พี่น้องสองร้อยคนที่ดูอยู่ตอนนี้ฝากติดตามช่องเจนนี่ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ นามสกุล โอนคือโอนเงินไหมลออีรีวอโอโว
หลานที่เป็นตาสร้างแต่แม่
โอนลีโว
ลิโว
โอนลิโว
yeah
โอนลิโว
yeah ขอถามกับนั่นนะคะ
ว่า
มารอถ่ายซีรีส์ตั้งแต่กี่โมงคะ
เอาความจริงไหมไหม
โอเค
เมื่อคืนนี้
เออ
ทักไปถามหัวหน้านกว่าหัวหน้าคิวของกำนันนี่จักโมง เตรียมตัวเลยสองโมงเช้า
เออ
เออเขาก็เตรียมตัว
แต่ว่าหัวหน้าเขานอนแต่เป็นเว้นผู้เดียวเมื่อคืนนี่
กันนั่นละเตรียมตัวเลยสองโมงเช้ามาตื่นขึ้นมาสองโมงเช้าก็มา กินข้าวเอาขึ้นมาว่าจังไดสามโมงเช้าแม่ไฟมาบอกว่า คิวเฮาห้าโมงฮะคิวเฮาสิบเอ็ดโมงเลยเพิ่นว่า
เป็นตาสร้างเป็นตาอยากได้แต่
ห้าโมง บัดนี้
นี่คือต้นต้นน้อยอุ้ยบ่แพงตัวละ
จะว่าห้าโมงเขาก็เออเสยอยู่หัวหน้าก็เสยเอา
เอาน้ำลูกเอาน้ำนองจังหน่อยในลูกไม่ใจดี
สิทายยามใด บ่ายสองหัวหน้าไทยนั่นแล้วกลับขึ้นมา
พี่ตุ้มไม่เอาเยอะพี่ตุ้มเอาหน่อยเดียว
ว่าพากินเขาวดิ
บัดนี้ เตรียมตัวเด้อว่าซั่น
เราให้
เขาก็เตรียมบ่ายสามก็ออกมานี่
อืม
จนเดี๋ยวนี้สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพอท่านได้ไทยเลยเศร้าๆใจดาราเมื่ออาชีพมานอนถ่ายแบบนี้มาได้ ผู้จัดการส่วนตัวเขาก็มาถ่ายโอ้ยเขาเป็นดาราที่มีผู้จัดการนี่ว่าเป็นดาราสามบาทเขาจะไปหาฉีดวัคซีนน้ำโรงพยาบาลเนี่ย
นี่ไงผู้จัดการ
เป็นยังก็ได้ไปฉีดวัคซีน
หมากัด
เรียกหมาทีหลายจนหมากัด
ขออนุญาตถ่ายแม่ไฟนะคะ เป็นไงคะแม่
หน้าแม่มันหมดแล้วเนี่ยเลี่ยมหมดแล้ว
ไม่มันหรอกมันเลี่ยม
แต่กนันแพ้บอกว่าไม่ให้ซัก
พอซักเอาแบบนี้ละเอาแบบนี้
มันแมนบ่แพ้ไปมึงแกงกูติแพ้
บ่เจ้าเจ้าเจ้าสิคืออะเคยเห็นกระเทยกระเทยขี้เหล่าน้ำบานบ่
เฮ้ย
แบบว่า
กูบ่ได้เป็นขี้เหร่าเด้นี่
บ่แม่น
บุคลิกมันเป็นสันติลูก
เออมันบ่ในเนื้อเรื่องมันสิเป็นสิแม่กระเทยบ้านๆไม่ใช่เคยเห็นกระเทยบ้านๆบ่
เคยเห็นอยู่
แบบว่ามีแต่งเบอร์ใดก็เอามาใส่หน้าเจ้าของแหมคือกันมันสิคือกัน แต่ว่า
เหมือนมึงแกงกูตัว
บ่แม่นมีแป้งเบอร์ใดก็มาใส่หน้าเจ้าของแต่ว่าแก้มเป็นสีแดงไว้ก่อนนะ
เออ
เจ้าก็เจ๊ข่อยบ่นี่สิเป็นกระเทยบ้านๆนะ
คือยายที่ดัง ๆ อยู่เมืองเล่าวเดี๋ยวนี้แม่เห็นบ่
เออไม่ใช่นั่น
ยายกำลังดังหัวฟูฟู
ไม่ใช่ อืมหัวสีหัวท้องท้องๆอ่ะนะนั่นลายคือกัน ไม่ไงมาลีล่าแล้ว
คือสวยแต่ฟ้าใส
แล้วซื้อมาลีล่าไม่ไงนั่น
มันคือหุ่นดีแต่เนี่ยหุ่นดีดียี่หลีหุ่นดีขึ้นบักหลาย
คุณดีคุณ
บ่หล่ะจะวางสั่นลูกนี่คือเก่าหั่นล่ะ นั่น
แพ้กับนั่นขากับนั่นแพ้
ว่า ไปไปสืบเบิ่งดูเพิ่นสิแล้วง่ายบ่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวถ่า
ต่อไปถ้า ถ้าเพิ่นปีแล้วล่ะก๋วยเตี๋ยวป่ะนี้
บาดโถ
บ่ปี เมื่อจะพาเมียไปเก็บเห็ดอีกก้อนควายอันกลับขอนแก่นได้บ่
กลับจะได้ก็จะกลับมื้ออื่นนี่แหล้ว วันที่หกข้อยก็ได้มาอีกแหมวันที่หกเพิ่นก็ไล่สดแหม
เอากูจะเที่ยวไปเที่ยวมาได้อยู่ตีช่วงโควิดจะเที่ยว
ต้องไปกับรถส่วนตัวไป
กำนันแพร่หายไปใส่มากกำนันแพร่ไปเปิดกิจการร้านขายขายปุ๋ยอยู่ที่ศรีอำเภอ
ต้องไปเฮ็ดห้องให้หัวหน้านุก่อนขี้ไล่ก็ให้มันได้ฟ้าได้แอมได้หยัง
สุวรรณคูหา
ถ้าสมมติว่าอีกหนึ่งชั่วโมงถ่ายบ่คันแล้วกำนันสิเฮ็ดจั่งใดคะ
ได้สิไปถอดสูทนอนตีบัดนี่
ร้านกำนันแพรกำลังจะเปิด
มึงให้น้ำกลนโลดหัวหน้าไปบอกหัวหน้าเลยมึงได้ให้น้ำกลนเลยดาราเขาดิบ่แม่นผู้ใดผู้กำกับประเทศใดใหญ่ดารามานอนท่าแบบนี้เอา
ก็ก็ผู้กำกับนกกันเด้
ขอสอบถามดู
ผู้กำกับนกแหม
โอ้ย ผู้กำกับมือใหม่เป็นสิล่ะแทนที่จะเคลียร์คิวให้มันแล้วมันหยัง แบบว่าเออ ดารามาได้ทายโลด
ไม่ใช่ ขอขอขออนุญาตเล่าเรื่องเมื่อเช้านะคะ มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เมื่อเช้า เมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้าเราไปถ่ายปุ๊บทีนี้ อ่า ถ่ายเสร็จหมดแล้วกำลังจะมาถ่ายไม่ได้ไม่ไฟเมื่อตอนสิบเอ็ดโมง
เออ หัวหน้านัดแม่สิบเอ็ดโมงแม่จำไม่ลืม
เกิด เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่อัดไปหมด
อะไรนะ
ลืมเปิดไมค์กดอัดเสียง ก็เลยได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ฉากแรกค่ะ
กูก็ได้นอนจะว่ากูนอนเอี่ยมจะว่าหนากู
เป็นยังไง
ไปเลย
นอนใหม่
ถ่ายไปแล้วไม่เปิดไมค์ไหม ความรู้สึกเป็นยังไง
เลือดไหลผู้กำกับกับว่าผ่านอีหยังกับว่าผ่านจะยัง คือแบบว่า นัดนักแสดงเป็นหยังขึ้นนะว่าต้องนัดแบบว่า นัดเท่าสองโมงเช้านะเขาก็เออโอเคบ่ซีเรียสตอนนี้มันจะโมงแล้วนี่เบิ่งนาฬิกาว่าสิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีเนี่ยเนี่ยนะเอา
ค่อย อ่าอ่าอ่า
ว่าทัดได้เข้ากล้องแก๊สฉากเล
เปียไหมแต่งตัวถามเปียนะ
ย เมื่อยแล้ว แล้วเบิ่งไม่ไฟจนนาแลออกหมดแล้วจนโยดจนหยังมึงไม่ใช่ได้โต๊ดได้แปดเที่ยแล้ว
อ้าว ไม่แน่นะแต่งตัวตั้งแต่สี่โมงเย็นน่ะนะ
เออ
สี่โอ้สี่โมงเช้า
เออ
ก็นัดบอกห้าโมงจนป่านนี้มันเนี่ยไม่ได้เวลามีค่านะ ไม่ได้ต้องรีบเข้ารายการนะเนี่ย
ให้การเลย
รายการอะไรคะแม่
รายการนอนไงไม่ได้ง่วงนอน เมื่อคืนขับรถมาไม่ได้นอน
ถ้ากูเดินทางช่วงนี้ดีดีช่วงที่ทุ่มหาทุ่มนี่แม่
เออ
กูเหยียบร้อยยี่สิบเว้วเว้วโค้งกูว่าจ้องมาแต่โค้งแล้วกูไปอย่างนี้อีไฟ
อ่านักเสียคิดว่าเราเอ้ามันหอดบางเดียวไปนี่
เออ
เบาเพิ่นน่ะนะ
เออ
ทั้งเบาทั้งบริบริจงไว้ทะเลียวจะหาจะสิบกู
จะเป็นมวน
จริง
เหยียบร้อยยี่อย่างเดียววึดวึดวึดมาเลยค่ะ
เออ เพราะว่าแพ้นี่เป็นนักแสดงที่ เอ่อ คิวมันบ่ว่างปานนั้นดิสิไม่นอนถ่าบังดูโอ้ยเงินไหล
อืม
มึงบ่ได้เข้ารายการเนี่ยกูเตะ
ก็รายการนอนคือเจ้าน่ะแตนกระตอดมันว่ามือใครมัน
อืม
แตนตอดมือ
ไปเก็บเห็ดกับแตนตัวข้าอยู่เพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นหมานอยู่
บ่แม่นมือไปเก็บเดี๋ยวเว้าสู่ฟังเว้าเรื่องแตนตอดมือไปเก็บเห็ดที่แรกหั่นไม่ใช่พูนไปพ่อห้างแตนก่อน
อืม
มีพูนพ่อห้างแตนแล่นหูหลูบไม่ใช่พูนแล่นหูหลูบก่อนว่าเจ้าแล่นหยังไม่ใช่พูนข่อยว่าจังซี่แตนที่ตอดกูท่านมันตอดบ่ล่ะข่อยว่าบ่ตอดโอ้ยกูเสียดายแต่เนาะมันบ่ตอดข่อยว่าข่อยว่าให้เรา
อืม
ข่อยเป็นผู้ว่าบัดนี้ ขอได้ยางกลับขึ้นไปหาแทนใส่ข่อยสองแม่ใส่หนีแม่หนึงใส่หนีแม่หนึง
ตายตาม มีเหี้ยมตอดในตั้งหาก
เออ ใส่หนึ่งสองไปไม่ใช่พูดหัวมันจะสมหนามึงรอดนะท่านว่า ไปพูดแล้วแซมบัตรไม่ข่อยท่าบัดนี้กลับขึ้นมามือเวทนี้เอาไปซื้อยาสูบ
เออ
แม่งอหย่างพวกมาจับหัวก็แล้วเอามือปัดไปมันสิใส่มือข่อย
ตอดอีก
<laughs> จักว่าเป็นอหย่างกับแตนครับตัว
ก็จันล่ะ มันอยากปากที่ไร
โอ้ยเงือดไหลแต่ว่ากับใครก็พูดถึงหมากัดอยู่
กำนัน อัน
แต่ว่าเธอไปเก็บเห็ดแม่ละมันนะ
ค่ารถไปพุละร้อยถือว่าคุ้มเลยเพราะว่า
อืม
เว้าเรื่องยางก็ไม่ใช่พูดนี่จากนี่ฮอดหน้องหานคือได้บุ
แต่เห็ดเต็มตาคุณเนาะ
ปิดคลิปให้แน่ค่ะ
ขอบคุณช่องเจนนี่กุลธิดาโอลิเวอร์ Official ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเจนนี่ด้วย
ปิดเพจแต่แม่น้ำแน่
เอ่อขณะนี้คนเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งร้อยสามสิบสองคน
เออแป๊บเดียว
คนติดตาม
แป๊บเดียวคนไม่ได้เนี่ยตอนแรกสิบสองคน
132เพราะว่า มื้อนั้นท้ายข่อยมื้อแรก 68 คนเด้
อืม
เอาข่อยลงไปสองคลิป
อย่าว่าโม เก้าสิบหกคนก็ว่าว่า
68 โตไปซะเนาะ
เราบอกว่าเก้าสิบหกคนถ้ามีผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยนะแสดงว่าเราเป็นคนดัง
ก็ดังกว่านี้จ้ะ
แต่วันนี้เราเคยบอกให้เจนไว้ในเมื่ออดีตว่าช่องนุกแพนเนี่ยจะไม่ถ่ายคนไม่ดัง เพราะฉะนั้นช่องดังก็จะถ่ายก็จะไม่ถ่ายคนไม่ดังเหมือนกัน เพราะว่าช่องนี้ดังแล้ว
มึงเถอะมึงดังสินี่ร้อยกว่านี่ดังสินี่
แป๊บเดียวกับว่าพันเขาไม่ได้ตอนแรกมีคนเดียวเนาะแม่เนาะตอนแรกที่ฉันไปเปลี่ยนซื้อให้เรามีผู้ติดตามคนเดียว
อืม เออ
เฮ็ดจังไดช่องแม่แด้จังสิสำเร็จจังสิมีผู้ติดตามฮอดพันให้เราฉันก็พยายาม
เออ คนเดียวบ่แม่นไผได้ช่อง YouTube ของแม่เจ้าได้ที่ติดตาม
บ๊ายบาย
ฉันมุ่งมั่นที่สุดที่จะให้ช่องแม่แด้นี่สำเร็จวันทอ
บ๊ายบาย